เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่มีนักท่องเที่ยวอะค่ะเขาไปติดถ้ำน้ำทะลุในพื้นที่ของเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณแม่
อืม
เบื้องต้นเนี่ยนะคะ นักท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยนักท่องเที่ยว 22 คน
อืม
ไกด์2คนคือรวมในครั้งนี้ 24 คนนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานสามารถช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยจำนวน
อืม
23 คน ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพบว่ามีหายไป1คน ซึ่งก็คือไกด์นำเที่ยว ล่าสุดนะคะ คุณแม่เป็นความคืบหน้าจากกรณีดังกล่าวนี้เวลาประมาณ
อืม
3:20 น.ได้ ชุดค้นหาเนี่ยได้ไปพบกับร่างผู้เสียชีวิต ซึ่งก็คือไกด์ที่ตามหากันอยู่นั่นแหละค่ะ อยู่ภายในถ้ำน้ำทะลุนะคะ ซึ่งก็ทราบชื่อว่าคือนายปองยศเกิดดีอายุ 37 ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็นำนะคะร่างส่งชันสูตรต่อที่โรงพยาบาลบ้านตาขุน ส่วนนักท่องเที่ยวที่บาดเจ็บนะคะจำนวน 22 คนรวมถึงไกด์ที่รอดมา 1 ท่านเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มีการลำเลียงนะคะนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านตาขุนด้วยเช่นกันค่ะ ก็ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะคะ สุดท้ายก็ไกด์ที่หายไปก็พบว่าเสียชีวิตค่ะ